ไทยบี้เขมรจนมุมเรียบร้อย เสียงอ่อนยอมแพ้แบบยับเยินหลังประชุม อาร์ บี ซี เขมรหายห้าว พร้อมยอมตกลงเก็บทุ่นบึ้ม แถมเตรียมทุบหม้อข้าวลูกพี่ใหญ่ฮุนเซน ร่วมมือไทยปราบสแกมเมอร์ให้สิ้นซาก โดยงานนี้เขมรก็ยอมจำนนซะแล้ว หลังจากในเมื่อคืนนี้ มีข่าวว่าเขมรคิดจะเบี้ยวไม่มาตามนัดกับการประชุม อาร์ บี ซี จนโผล่มาอีกทีตอนเที่ยงคืน หลังเจอไทยขู่จะฟ้องละเมิดข้อตกลงหยุดยิง ซึ่งก็อ้างอิงจากการรายงานของพี่เล็กวาสนานะครับ ได้ระบุว่าเขมรมาไม้ไหน ขยับข้ามแดนยามดึกมาประชุม อาร์ บี ซี ตอนเที่ยงคืน ทำทหารไทยรอมาทั้งวันจนใช้โทรคุยอีเมลคุยก่อนรองผบ.ภูมิภาคทหารที่ ห้า นำทีมเขมรมาประชุมตอนเที่ยงคืนที่ค่ายสุรสิงหนาสแก้ว โดยวันนี้แม่ทัพภาคหนึ่งมาประชุมเอง เตรียมแถลงผลการเจรจาและแถลงข่าวเรื่องที่ถูกโจมตีเรื่องบ้านหนองจานปอยเปต โดยการประชุมระดับกองเลขานุการของคณะกรรมการชายแดนไทยเขมรระดับภูมิภาค อาร์ บี ซี ด้านฝ่ายไทย มีพลตรีสุรวิทย์แดงจันทร์เสนาธิการกองทัพภาคหนึ่งร่วมกับพลโทซอกึมปะรองผู้บัญชาการภูมิภาคทหารที่ห้าได้นัดกัน ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แต่ทีมเขมรไม่มาร่วมมีแต่นายทหารเขมรสำนักประสานงาน อาร์ บี ซี เท่านั้น โดยพันเอกกิจชาสุขสุวานนท์รองโฆษกชี้แจงวันนี้ว่ากองทัพภาคที่หนึ่งรายงานว่าการประชุม อาร์ บี ซี ระดับเลขานุการเริ่มในเวลา สิบเก้านาฬิกาของ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมเป็นการหารือโดยใช้การประชุมผ่านการสื่อสารทางโทรศัพท์และอีเมลตามที่ทางฝ่ายเขมรประสานมาที่ห้องประชุมสโมสรนายทหารมณฑลทหารบกที่ สิบเก้า ค่ายสุรสิงหนาถ อำเภออรัญประเทศ จังหวัดสระแก้ว ก่อนที่ช่วงเที่ยงคืนพลโทซอกึมปะรองผู้บัญชาการภูมิภาคทหารที่ห้าได้เดินทางมาประชุมหลังฝ่ายไทยแจ้งว่าจะรายงานคณะ ไอ โอ ที ที่เขมรไม่มาประชุม อาร์ บี ซี ตามมติ จี บี ซี หยุดยิงที่มาเลเซียโดยการประชุม อาร์ บี ซี วันนี้มีพลโทอมฤตบุญสุยาแม่ทัพภาคหนึ่งมาประชุมเองพร้อมจะแถลงสรุปผลการเจรจาและตอบคำถามเรื่องที่ถูกกล่าวหาเรื่องบ้านหนองจานและปอยเปตและต่อมาในเช้าวันนี้ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่จังหวัดสระแก้ว พลโทอมฤตบุญสุมยาแม่ทัพภาคที่หนึ่งประธานคณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาคไทยเขมรฝ่ายไทยและพลเอกแอกซอมโอนผู้บัญชาการภูมิภาคทหารที่ห้าประธานคณะกรรมการฝ่ายเขมรได้นำคณะกรรมการจากทั้งสองประเทศเข้าร่วมประชุมคณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาค อาร์ บี ซี สมัยวิสามัญณห้องประชุมสโมสรนายทหารมณฑลทหารบกที่ สิบเก้า ค่ายสุรสิงหนาถซึ่งการประชุมครั้งนี้มีขึ้นหลังจากค่ำคืนที่ผ่านมากองเลขานุการฝ่ายเขมรเดินทางมาถึงล่าช้าและนำเอกสารผิดชุดทำให้ต้องใช้เวลากว่าหนึ่งชั่วโมงตรวจสอบและแก้ไขก่อนลงนามร่างบันทึกและแลกเปลี่ยนแฟ้มเอกสารเสร็จสิ้นในเวลา สองนาฬิกา สำหรับการประชุมวิสามัญวันนี้ทั้งสองฝ่ายได้หารือเพื่อแก้ไขปัญหาและสร้างความสงบเรียบร้อยในพื้นที่ชายแดนโดยลงนามบันทึกความตกลงตามข้อสรุป สิบสาม ประเด็นจากการประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไป จี บี ซี ที่ประเทศมาเลเซีย เมื่อ เจ็ด สิงหาคมที่ผ่านมาและยื่นข้อเสนอเพิ่มเติมอีก สี่ ประเด็น โดยที่ทั้งสองฝ่ายเห็นชอบร่วมกัน สาม ประเด็น และอีกหนึ่งประเด็นทางเขมรขอให้ใช้กลไกอื่นๆหารือ เนื่องจากไม่อยู่ในอำนาจของ อาร์ บี ซี ดังนี้ หนึ่ง ทั้งสองฝ่ายเห็นชอบร่วมกันที่จะดำเนินการร่วมมือในเรื่องการกำจัดทุ่นบึ้มเพื่อมนุษยธรรมโดยพิจารณาให้มีการหารือร่วมกันในการประชุม จี บี ซี ครั้งต่อไป สอง ทั้งสองฝ่ายเห็นชอบร่วมกันที่จะร่วมมือและประสานงานกันในการแก้ไขปัญหาอาชญากรรมข้ามชาติโดยเฉพาะแก๊งคอลเซ็นเตอร์โดยให้ใช้เวทีของมหาดไทยเขมรในการได้หารือร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องของไทยและเห็นควรเสนอให้มีการหารือร่วมกันในการประชุม จี บี ซี ครั้งต่อไป สาม ทั้งสองฝ่ายมีความเห็นชอบในการให้มีกลไกแก้ไขปัญหาด้วยการจัดตั้งชุดประสานงานและคณะกรรมการชายแดนส่วนท้องถิ่นเพื่อเป็นกลไกรองรับของคณะ อาร์ บี ซี ในการแก้ไขปัญหาในระดับพื้นที่ในเรื่องการแก้ไขปัญหาการละเมิด เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม ฝ่ายเขมรขอให้ใช้กลไกอื่นๆหารือเนื่องจากไม่อยู่ในอำนาจของ อาร์ บี ซี โดยฝ่ายไทยยืนยันเสนอให้ฝ่ายเขมรได้ทราบว่าเป็นพื้นที่ที่สำคัญและได้แจ้งเจตนารมณ์ที่ชัดเจนของฝ่ายไทยในการแก้ไขปัญหาและนอกจากนี้เองมาล่าสุดทางด้านพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกลาโหมรักษาการแทนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกล่าวถึงผลประชุม อาร์ บี ซี ที่เขมรตอบรับข้อเสนอเก็บกู้ทุ่นบึ้มและปราบสแกมเมอร์นั้นว่าเป็นการส่งสัญญาณที่ดีแต่ก็ต้องมาประเมินอีกครั้งนับว่ามีพัฒนาการพูดคุยจาก อาร์ บี ซี ในส่วนของทัพเรือที่ตราดจนมา อาร์ บี ซี ทัพภาคหนึ่งสระแก้วคงนับว่าเป็นการพัฒนาจากส่วนกลางของเขมรที่มีแนวโน้มเป็นไปในทางที่ดีทั้งนี้การพูดคุยการหยุดยิงในหลายประเทศใช้เวลานานเป็นปีและจะต้องใช้เวลาสักระยะหนึ่งคงไม่เร็วแต่ผ่านมา สิบห้า วันแล้วมาถึงจุดนี้ได้คิดว่าทำได้เร็วแม้จะยังไม่เกิดผลเป็นรูปธรรมแต่ขอให้เขมรเข้ามาพูดคุยโดยพลเอกณัฐพลเผยว่าที่ประชุม อาร์ บี ซี ครั้งนี้ยังเสนอให้ตั้งคณะกรรมการชายแดนส่วนท้องถิ่นไทยเขมรขึ้นเพื่อพูดคุยในระดับพื้นที่อันถือว่าเป็นสิ่งที่ดีแต่ต้องดูไปเรื่อยๆไม่ใช่ว่าปักใจเชื่อไปเลยต้องประเมินผลเป็นระยะโดยอย่างไรก็ตามนะครับหลังจากนั้นในช่วงบ่ายวันนี้ ยี่สิบสอง สิงหาคมทางคณะผู้สังเกตการชั่วคราวจาก แปด ประเทศก็ได้ลงพื้นที่บ้านหนองจานและบ้านหนองย่าแก้วอำเภอโคกสูงเพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงเกี่ยวกับการลุกล้ำที่ดินพิพาทและมาตรการควบคุมป้องกันอาชญากรรมข้ามชาติทั้งการลักลอบเข้าเมืองผิดกฎหมายและอาชญากรรมออนไลน์โดยการประชุม อาร์ บี ซี ครั้งนี้ก็สะท้อนถึงความตั้งใจของทั้งสองประเทศที่จะร่วมกันรักษาความมั่นคงและความสงบสุขบริเวณชายแดนเพื่อประโยชน์ของประชาชนไทยเขมรอย่างยั่งยืนซึ่งก็หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นถ้าเขมรไม่คิดแว้งกัดลับหลักอีกที่มีโอกาสเป็นไปได้สูงมากกว่า ยังไงก็ฝากทุกคนโปรด กดติดตามช่องพวกเราด้วย ถ้าถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์กันด้วย เพื่อติดตามข่าวสารกระแสดราม่าทั่วบ้าน ทั่วเมืองนะครับ และเจอกันในคลิปหน้า เล่าไปเรื่อย Daily Drama